เมื่อวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่บ้านหลักชัย ตำบลสกาด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เพื่อตรวจติดตามความก้าวหน้าของกลุ่มทอผ้าไหม ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมทั้งเยี่ยมชม และประเมินผลโครงการเกษตรผสมผสาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการเกษตรผสมผสาน ในพื้นที่อำเภอสังขะ ได้ส่งเสริม และสนับสนุนเกษตรกรจำนวน หก ราย โดยแบ่งเป็นในพื้นที่ตำบลทับทัน จำนวน ห้า ราย และพื้นที่ตำบลสกาด จำนวน หนึ่ง ราย การติดตามครั้งนี้มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น สนับสนุนอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างมั่นคง ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่